สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ
Translate instead.
อ้าววันนี้อีกคนหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> สปาหูสองคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ <laughs>
อธิบายได้ไหมว่า
คนสวยคนสวย
อธิบาย
อ่า
บอกพี่พี่เขาอธิบายด้วยว่าว่า
อ๋อ
ทำเพื่ออะไร
อันนี้เพื่ออะไรเราเราตัวเองตัวเองพูดดีว่าอันนี้
เองก็พูด
มัน
มันเพื่ออะไรสปา
รักษาไอเนี่ยระบบประสาท
อืม
แล้วก็น้ำที่อยู่กับพวกเส้นสมอง
นั่นแหละพูดไปเลยเออ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาแล้วก็
อ๋อ
เนี่ยพูดไปแล้ว
ที่หูอะไรอุดตันเนี้ยมันก็จะออกมาแล้วมันจะทำให้โล่ง
แกพูดแล้ว อืม
อ๋
สบาย
พูดไปเลย
อ
แต่จะรักษาพวกระบบสมองพวกน้ำที่
อืม
เอ่อเส้นประสาทอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับหูกับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เหมือนน้ำข้างในหูอะไรเงี้ยก็จะรักษาได้ดีมากตัวเนี้ย
อืม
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 พูดละ
มีประโยชน์เยอะนะตัวเนี้ย
เพื่อนๆนะคะ
ไม่ธรรมดานะ
สนใจมานะคะ เพื่อนๆนะคะ มีตาลอนนะคะ <laughs> อยู่นาเกลือนะคะ เพื่อนๆนะคะ
งั้น น้องเขาเห็นแล้วเขาเดินมา
ค่ะ เพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆต่างชาติที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็เห็นพี่พลอยทำคลิปนะคะ
What you want?
No, how much is it?
เขาก็สนใจนะคะ
How much?
One hundred fifty baht.
one hundred fifty baht.
Yeah.
All right, let's go.
You want now?
Yes.
Okay, can
อ่ะนั่นนั่นมาถือให้ให้ถือถือ
นานไหม
อ่าอ่าประมาณอ่ะตัวเองดูตรงนี้นะ
โอเค
ประมาณสักสามนาทีแล้วตัวเองก็กดตรงนี้เลยนะคะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
อ่าแล้วก็พูดไปด้วยค่ะ
อ่ะไม่พูดแล้วค่ะ
Oh,
ไม่ได้
uh, let me try to show you what I buy.
อธิบายไปด้วยได้นะคะ
ไม่ไม่ไม่ ขี้เกียจวันนี้ไม่มี
ยูทูบเบอร์มือใหม่
feel
โอเคค่ะ
Um, there. Not that. That's like shampoo. Oh,
No compare no compare
oh no, I know where the hell the image went.
Yes, yes.
Oh, you know what I'm talking about?
เดี๋ยวว่าอะไร
Oh, here, here. Very simple.
เดี๋ยวมามานี่
Something like this.
เดี๋ยวจะบอกแก
Very
อ่ะมานี่ you
shaved on the side. Huh?
I speak yeah
Oh, you see the picture? Oh,
yeah yeah I I speak
simple.
I know ไหนไหน show me
Oh yeah.
How does it feel now, Jay?
All right.
ทำได้ไหมได้ไหมล่ะจะได้บอก
ได้ได้
ได้ก็
เขา
zero ธรรมดา
ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
โอเค
เพื่อนๆนะคะ
Yeah yeah you want
เดี๋ยวเจอคลิปหน้าจ้า
you want you want.
Not.